ฮัลโหลครับ
พี่
ครับ
พรุ่งนี้จะออกหมายแล้วพี่เป็นไงบ้างอ่ะ
นั่นคือขอสวดมนต์ให้พี่นะอย่าเพิ่งพูดอะไรมากตอนนี้นะครับเดี๋ยวพี่ต้องคุยกับนั่น นะครับไม่มีอะไร
พี่ขอคุยก่อนได้ไหม
ไม่จริงๆเพราะว่าพี่เฮ้ยเธอ พี่
ทำไมพี่ไม่รับอ่ะ
มันมีเรื่องการ ครับ ไม่อย่าเพิ่งพูดอย่างนี้พี่กำลังจะอยู่เรื่องการเมืองมีคนนักการเมืองวันนี้มันเดินมาหามันเดินมาเรียกเงินจากพี่อีกว่าไม่พรรคการเมืองนี่จะนั่นจะนี่อะไรเงี้ยมันเอาคนที่เป็นคนการเมืองมาฟ้องอีกอะไรอีกมันอะไรกันเนี่ยมันไม่ใช่
แต่ก็โดนเหมือนผู้หญิงคนอื่นนะ
ไม่ใช่อยู่
น้อง18ก็ไม่ได้โกหกเราก็เจอกันที่รูฟท็อปพี่ก็กอดหอม
ไม่ใช่อยู่ไม่ใช่
ที่ในลิฟต์อ่ะ
ไม่ใช่อยู่ขอร้อง
เราก็เจอห้องนั้นที่แบบที่เขาแฉกันจริงๆอ่ะ เราก็เจออ่ะทำไมพี่ไม่สำนึกผิดบ้างอ่ะ
พี่ไม่ทำเฮ้ยอยู่พี่ไม่ได้ทำอะไรเลยเฮ้ยมันไม่ใช่เรื่องจริงไม่ได้ทำอะไรเลย ไม่ได้ทำอะไรเลย
เอาแล้วพี่ทำกับคนเดียวเหรอ
ไม่ใช่เลยนะดูไม่ใช่ ท่านครับเดี๋ยวผมต้องพูดเรื่องการเมือง การเมืองมันโทรมาหาเรื่องอะไรก็นี่ไม่ได้แบบพี่ขอร้องกราบขอร้องครับพี่กำลังจะเครียดให้พี่ฆ่าตัวตายไงยูคือแบบเฮ้ยขอร้องกราบขอร้องนะครับ
ฮะ
อย่าเพิ่ง
พี่อย่าให้เป็นผู้หญิงอีกคนที่ออกไปพูดนะ
กราบขอร้อง ไม่ใช่
ทนดูไม่ได้อ่ะ
ไม่ใช่
พี่ออกไปขอโทษทุกคนเถอะอันไหนจริงอันไหนไม่จริงพี่
ไม่ใช่ยูฟังก่อนคนแรกคนที่สองมันก๊อปปี้ตามคนแรกมันเป็นกระบวนการเลยเข้าใจหรือเปล่ามันก๊อปปี้
เขาจะทำอย่างนั้นทำไมผู้หญิงจะออกมาพูดทำไม
อยู่ในการเมืองนักการเมืองนี่คือนักการเมืองพรรคก้าวไกล กราบขอร้องเลยอย่าเพิ่งเชี่ยวเลย มันไม่ใช่เลย มันพรรคก้าวไกลนี่อะไรกันเนี่ยครับ
พี่รู้อยู่แก่ใจพี่
ไม่ใช่ไม่ เฮ้ยพี่สาบานให้สัตย์จริงว่าสิ่งที่พี่พูดเนี่ยคนคนนั้นพี่ไม่ได้ทำจริงๆแล้วมันมา frame แล้วคนแรกเนี่ยมัน frame แบบ frame เลย คนแรกไม่ได้มีการไปที่ห้องด้วยไม่ได้ไปคนแรกคือ
ใช่ไง
หาไม่อะไรไม่อยู่ฟังก่อนนะอยู่ฟังก่อนคืออ๋อเรื่องมันยาวเรื่องมันละเอียดอ่อนแล้วมันละเอียดต้องเล่าเป็นละเอียดต้องมาเจอมานั่งคุยกันจะมาเจอมาเล่าฟังละเอียดก็ได้แต่มันไม่ใช่จริงที่มันกล่าวหาแล้วมีหลักฐานด้วย
อืม
พี่หามีหลักฐานด้วยมันเกิดอะไรขึ้น
อ่ะแล้วผู้หญิงคนอื่นเขาจะเจอแบบพี่เจอได้ยังไง
เนี่ย คือ you จะให้เพราะเขาไปก๊อปปี้ตามคนอื่นมาแล้ว you มันเป็น set up scheme มามัน set พี่มีโอกาสที่ต้องฟ้องกลับ
แสดงว่ามันก็มีคนที่โดนจริงคนไหนโดนจริงพี่ก็ต้องยอมรับว่าพี่มีพฤติกรรมนั้นจริง
ไม่ใช่ไม่ใช่ มันไม่ใช่ you มันไม่จริง เฮ้ยไม่ you เขาจะบ้าตาย you จะแกล้ง
พี่ไม่อยาก
you อย่าแกล้งนะ
ไม่อยากต้องออกไปอ่ะ
you กลับ you อย่า
แต่ ทนแบบทนดูผู้หญิงแบบหลายๆคนโดนแบบนั้นแบบ
ไม่ใช่อย่าไปตามกระแสมันกระแสมันแกล้งมันแกล้งหรอกกระแสมันแกล้งนะ
พอนอนไม่หลับ 3วันแล้วอ่ะ
you มันไม่ใช่เว้ยมันก๊อปปี้กันมาแบบก๊อปปี้ก๊อปปี้ก๊อปปี้โอ้ย โอ้ย
พี่
อย่ากลั่นแกล้งพี่อย่ากลั่นแกล้งพี่ในวันที่พี่ตกต่ำที่สุดพี่ขอร้อง
เอา กลั่นแกล้งพี่ทำไม
อย่าทำอย่างนี้ ก็อย่าทำอย่างนี้ก็อย่าหยุด
พูดดีกับพี่ตลอด
ก็อย่าทำดิก็อย่ามันไม่ใช่ตลอดสิ you หยุดหยุดหยุด you ให้กำลังใจพี่กราบขอร้องนะครับ กราบขอร้องแค่นี้คือมัน
แล้ว
แค่นี้ก็สมน้ำหน้าพี่มากพอแล้วครับคือกราบขอร้องว่าอย่าต้องทำอะไรพี่อย่างนั้นมันทั้งสิ้นกลั่นแกล้ง พี่โดนกลั่นแกล้งจริงๆเดี๋ยวเล่าให้ฟังละเอียดเลยกระโถจะบ้าตายเหอะกราบขอร้องอ่ะ นะ
เขามีหลักฐาน
โดนกลั่นแกล้ง อะไรมันไม่มียู
เขามีกล้องวงจรปิดพี่ยังจะปฏิเสธคนรู้กันทั่วบ้านทั่วเมืองพี่ยัง
มัน ไม่ใช่มันยูไม่เข้าใจอะไรยูทำไมยูไม่ปล่อยให้กระบวนการยุติธรรมมันทำงานของมันนะยูมานั่งโดนเป็นศาลเตี้ยแบบคือยูจะพี่กราบขอร้องนะครับให้กำลังใจพี่แล้วกราบพี่กราบตีนหน่อยอย่าซ้ำเติมคนที่ล้มอยู่แล้วขอร้อง
ไม่ได้ซ้ำเติมแต่ขอเชื่อเหตุการณ์ที่เจอได้ไหมที่พี่ทำกับได้ไหม
พี่ล้ม ไม่ใช่ครับกราบขอร้องนะทำอย่างนี้อะไรกันเนี่ยพี่จะโดนซ้ำเติมอีกอะไรเนี่ยคืออย่าแบบไปซ้ำเติมในวันคนที่
ไม่ได้อยากจะมาซ้ำเติม
อย่าซ้ำเติมคนในวันที่คนเขาล้มขนาดนี้ขอร้องพี่ทำไมอะไรกันเนี่ย
ไม่ได้ซ้ำเติมพี่
มันไม่มีอะไร พี่กำลัง นี่กำลังซ้ำ
รอวันที่พี่พูดความจริงนะ
นี่กำลังซ้ำ
อย่าให้ได้ออกไปพูด
โอ้โหนี่การขู่เลยอ่ะนี่คือการขู่แรงๆมากคือซ้ำเติมแบบสุดๆอะอยู่นี่มันขู่ก็ซ้ำเติมอ่ะคือแบบ เฮ้ยอะไรอยู่
ไม่ได้คิดว่าจะขู่หรือซ้ำเติมพี่เลยพูดกับพี่ดีมาก
พี่
แต่เข้าใจพี่ไม่ได้เพราะเหตุการณ์นั้นก็เจอมากับตัวพี่แพลเข้าใจไม่ได้
ไม่ใช่อยู่ไม่ใช่อยู่พูดอย่างนี้ไม่จริงเลยอะไรคิดพูดอย่างนี้ทำไมต้องแกล้งกลั่นแกล้งกันอย่างนี้กับพี่ซ้ำเติมขู่ซ้ำพี่อย่างเงี้ย
จะกลั่นแกล้งพี่ทำไมวะ
คนเรา ไม่ยูต่ำยูพี่ตกต่ำสุดขนาดนี้เวลายูขอพี่ช่วยเล็กน้อยพี่ก็ช่วยเล็กน้อยพี่รู้ไม่ได้เยอะสับยูหรอกแต่เวลายูขอพี่ช่วยเล็กน้อยพี่ก็ช่วยเล็กน้อยตามแต่กำลังคนจะมีตามแต่กำลังคนคนนึงจะมีแล้วพอพี่ตกต่ำ
ช่วยอะไร ช่วย ช่วยเรื่องแม่พี่เอามาพูดเลยอะนะ
ไม่ใช่พี่พยายาม
เรื่องแค่หาหมอนะ
ไม่ใช่ you ฟังนะ you ฟังนะคนเราพยายามช่วยกันในวันที่เราตกอับตกต่ำถูกไหมครับ
ใช่ support พี่ไหมตั้งแต่วันแรกที่รู้เรื่องอะ
นี่ช่วยเล็กน้อยเท่าที่ช่วยไหว ช่วยเล็กน้อยช่วยเล็กน้อยเท่าที่ช่วยได้คือยู พี่โอ๊ย
แต่เป็นคนเห็นเหตุการณ์เจอเหตุการณ์กับตัวแล้วมันเหมือนสิ่งที่เจอแต่พี่กลับพูดว่าพี่ไม่มีพฤติกรรมอย่างนั้นพี่พูดกับนักข่าวว่าผมไม่มีพฤติกรรมอย่างนั้นแล้วสิ่งที่เห็นสิ่งที่รับรู้ทั้งด้านมืดด้านสว่างของพี่ล่ะ
พี่เลิกมองพี่ ล้ม พี่กระหน่ำซ้ำพี่กัน ครับ พฤติกรรมของพี่พี่ไม่ใช่คนอย่างนั้นจริงๆแล้วอย่ามาพูดคือที่ทางซ้ำเติมที่สุดๆจากการที่คนอื่นคนนักการเมืองมากล่าวหาจริงแล้วมีรูปคดีการเมืองทุกอย่างชัดเจนแล้วมันมีเรื่องปัญหาอย่างนี้ขึ้นมาแล้วอยู่แบบว่ามาซ้ำเติมในการที่แบบคือนี่ไม่ใช่เวลามากล่าวหามาซ้ำเติมมาเรื่องอะไร
เอ้าแล้วอย่างนั้นคือพี่จะบอกว่าพี่ทำกับคนเดียวใช่ไหม
ซ้ำเติม ซ้ำเติม ไม่ใช่โอ้อะไรนี่พูดจาอย่างนี้ได้ไงเนี่ยพี่จะพูดจาอย่างนี้เพื่อกล่าวหาซ้ำเติมอ่ะ
คือคนอื่นไม่ได้ทำใช่ไหม
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนี่มันไม่ใช่แล้วนี่มันแปลกมาก
แค่จะกล่าวหากับพี่ ทำไมอ่ะ
นี่มันแปลกมากวิธีการพูดจาอยู่แปลกมากแล้วอ่ะเริ่มแปลกเรื่อยๆแล้วอ่ะคือที่กราบขอร้องอย่าซ้ำเติมกันในวันที่คนล้มวันที่อยู่ไหนพี่ขอพี่ช่วยอะไรบ้างพี่พยายามช่วยเท่าที่พี่ช่วยไหวได้เท่ากำลังคนเล็กน้อยคนหนึ่งจะมี
ช่วยอะไรช่วยอะไร ช่วยอะไร
พี่พยายาม ไม่พี่ไม่ได้ฟังนะก่อนนะพี่ไม่ได้เท้าพี่ไม่ได้ทวงบุญคุณอะไรทั้งสิ้นพี่พยายามช่วยได้เท่าที่ช่วยได้คนหนึ่งจะช่วยได้
พี่ช่วยอะไร
นะครับ
ช่วยอะไรไม่ได้อยู่การเมืองไม่ได้มีกิจกรรมอะไรแต่เห็นมองพี่
กำลังพี่ไม่
เห็นพี่ เห็นพี่พูดแบบลอยหน้าลอยตาว่าพี่ไม่ผิด
พี่กราบขอร้องนะครับว่าอย่าซ้ำเติมอย่างนี้มัน แพม
พี่ไม่พี่ปฏิเสธทุกอย่าง3-4
ฟังนะครับ
วันมาเนี้ย
ครับ
นอนไม่เต็มอิ่มนะพี่ รู้เห็นแต่รู้สึกว่า คุยกับพี่เรายังคุยกันได้ก็คิดว่า พี่จะแก้ปัญหา ในทิศทางอื่น
พี่ครับ มาเจอพี่แล้วมาคุยกันแล้วพี่จะเปิดหลักฐานทั้งหมดให้เห็นนะครับแล้วเดี๋ยวพี่ให้ทนายให้โชว์ดูมีอะไรบ้างนะครับอย่างนั้นดีกว่านะครับแล้วอยู่จะได้เห็น ว่าการกลั่นแกล้งคืออะไรนะครับมาดูนะครับ คือไม่ต้องมากลั่นแกล้งคือขอร้องว่าอย่าเพิ่งโทรมาซ้ำคือเอาอย่าเพิ่งโทรมาตอนนี้จังหวะตอนนี้ซึ่งพี่กำลังทำนี่อยู่ด้วยกำลัง คุยกันนะครับ
ถ้าพี่ไม่อยากคุยไม่เป็นไรก็ต้องพูดคำเดิมว่าอย่าให้ได้ออกไปพี่ไม่อยากทำอย่างนั้นกับพี่จริงๆและไม่ใช่การกลั่นแกล้งนะถ้าออกไปอ่ะ
ครับครับ ครับ ใช่ครับ
ก็รู้ว่าชอบความถูกต้องนะ
นะครับ ไม่ใช่ มันอยากไม่ต้องมาจองเวรจองกรรมกันแล้วมาพูดซ้ำเติมมันอย่างนี้มันไม่ใช่แล้วครับ การพูดจาอย่างนี้รู้ตัวเองอยู่ว่าคำว่าจองเวรจองกรรมคืออะไรคำว่าซ้ำเติมคืออะไรคำว่าคนล้มและซ้ำถ้าชอบความถูกต้องเพื่อความเป็นธรรมนะครับอย่าพูดจาอย่างนี้ พี่กราบขอร้อง รู้ดีว่าธรรมะกรรมย่อมระงับด้วยการไม่จองกรรมจองเวรเขารับกรรมในสิ่งที่เขาทำเองไม่ใช่ไประงับกรรมไม่ใช่ไปกรรมในซ้ำเติมเขาตอนครับนั่น
โห ไม่
มันไม่ใช่คืออยู่กำลัง
แต่แค่ไปยืนยันไงว่าพี่มีพฤติกรรมอย่างนั้นพี่ทำกับจริง
โอ้ยอยู่กำลังหาเรื่องเราซ้ำเติมในสิ่ง ไม่ใช่ไม่ใช่อยู่ โอ้ยอยู่อะไรอยู่ไม่เข้าใจอ่ะอยู่ไม่เข้าใจสิ่งที่กลั่นแกล้งที่โดนอยู่แล้วอยู่มาทำอย่างนี้มันไม่ โอ้ยเดี๋ยวให้ไปดูเดี๋ยวให้ไปดูเดี๋ยว วันหนึ่งก็ค่อย เจอไปดู
พี่พูดกับได้ไหมพี่พูดกับจะไม่พูดกับใครแล้วพูดกับพูดจริงๆอ่ะ
โอ้ยอย่าพูดอย่างนี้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 พี่อยู่
พี่พูดจริงๆอ่ะ จะได้แบบ เออแบบมันไม่งั้นมันติดพี่เข้าใจว่ามันติดอยู่ในใจมันนอนไม่หลับอ่ะ
ครับ ทำใจให้สบายอโหสิกรรมกับคนที่อยู่คิดว่าเกลียดหรือทำผิดกับอยู่ทุกอย่างอยู่ที่จองวันจองกรรมไม่ได้ถูกต้องนะครับคนคนนั้นรับผลกรรมของเขาเองนะครับสิ่งใดที่เขาทำเขารับกรรม
ก็คิดอย่างนั้นแต่รู้สึกว่าคนอื่น
นะครับ ไม่รู้ ไม่ใช่ไปอาฆาตไม่ใช่ไปอาฆาต
ผู้หญิง 10-20 คน
ไม่ใช่ไปกลั่นแกล้งซ้ำคือตอนนี้มันถูกซ้ำเติมโดยคดีที่ซ้ำเติมจากการเมืองจริงๆหลายเยอะมากจนแบบว่าที่เรื่องแล้วอ่ะ
คิดว่ากรรมใครกรรมมันพี่จะได้รับผลกรรมแต่สิ่งที่พี่ลอยหน้าลอยตามปฏิเสธทุกอย่างอ่ะ
ไม่ใช่ซ้ำเติม ไม่ใช่นะไม่ใช่ ไม่ใช่
จะอยู่เฉยแล้วมันรู้สึกมันติดค้างจริงๆว่ะพี่
ไม่ใช่ท่านนี้ไม่ใช่พูดจาอย่างนี้พี่รู้เลยไม่ใช่แล้วพูดจาอย่างนี้ไม่ใช่แล้วอยู่ เราพยายามช่วยอยู่ในวันที่อยู่แบบนั้นได้แล้วอยู่มาพูดจาซ้ำเติมนี้ไม่ใช่แล้วอะ มันไม่ใช่แล้วมันไม่ใช่แล้ว
พี่ก็จะออกแนวไปอีกแบบหนึ่งเพราะพี่ไม่เคยยอมรับความจริงเลย
ไม่ใช่อยู่มาพูดหากล่าวหาซ้ำเติมอย่างนี้พี่แปลกใจว่า
พี่พี่รับ
เดี๋ยวคุยกันครับแค่นี้นะ เดี๋ยวคุยกันนะครับผมพี่กำลังคุยงานอยู่
พี่รับความจริงแล้วไปหาหมอจริงๆ
พี่กำลังคุยงานอย่างนี้ กำลังคุยกับ นายเดี๋ยวคุยครับ กำลังดู กำลังไปประชุมอยู่ครับเดี๋ยวคุยกัน ครับสวัสดีครับ